เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
พบกับรายการกองทุนสายบวก รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน จากบลจ. Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการกองทุนสายบวกนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขออนุญาตแนะนำตัวกับผู้ฟังทุกท่านก่อนนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ก็ชื่อยิมนะคะ ปานิสา ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้เองเนี่ยก็จะมารับหน้าที่นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ สำหรับ EP ที่ 9 นี้นะคะ ก็เราจะมาล้วงลึกคำตอบกันนะคะสำหรับคำถามที่หลายๆคนคงสงสัยถึงอนาคตของหุ้นจีนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีการลงทุนในหุ้นจีนอยู่แล้วบ้างนะคะ หรือว่าหลายคนตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าใกล้ถึงช่วงลดหย่อนภาษี ก็คงมีการหากองทุน IMF ใช่ไหมคะ ก็คงเริ่มเล็งๆแล้วว่าหุ้นจีนเนี่ยน่าลงทุนหรือยังนะคะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐพลจันทร์ศิวานนท์นะคะ ก็ พี่เอกนะคะ ก็เป็นกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายการลงทุนจากบลจ. Asset Plus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ฟังด้วยครับ
<laughs> ที่อยากถามพี่เอกก่อนเลยนะคะ ก็มองถึงสถานการณ์การลงทุนในจีนตอนนี้ยังไงบ้างคะ แน่นอนว่ามีทั้งเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจากในประเทศเขาเองที่เขามีการregulation ต่างๆ เยอะแยะมากมายในหลายอุตสาหกรรมเลย เรื่องของ China Evergrande เรื่องของ ราคาพลังงานตอนนี้ที่แบบปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นวิกฤตในจีนนะคะ ตอนนี้มองสถานการณ์ยังไงบ้างคะ ยังน่ากังวลอยู่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วสถานการณ์ที่บอกที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้3ส่วนนะครับ ก็
ค่ะ
ทุกๆครั้งที่มีเหตุการณ์ก็จะมี reaction จากตลาดไปในทิศทางเดียวกันเลย คือตลาดจะช็อค ปรับตัวลงค่อนข้างรุนแรง แล้วก็จะยืนได้นะครับ แต่แน่นอนโอเค เนื่องจาก เรื่อง regulation เนี่ยก็มีหลายๆซีรีส์เลย หลายๆหัวข้อเลยตั้งแต่อินเทอร์เน็ต นะครับ ลามไปถึง property ลามไปถึง healthcare นะครับ ล่าสุดก็เริ่มไปแตะในกลุ่ม finance และกลุ่มแบงก์กลุ่มโบรกเกอร์นะครับ ก็ทำให้หุ้นล่าสุดกลุ่มโบรกเกอร์ก็ปรับตัวลง ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ซึ่งก็แน่นอนในมุมมองผมนะครับ ถ้าในส่วนแรกเกี่ยวกับเรื่อง regulation เนี่ย ไม่ว่ารัฐบาลจีนจะไปแตะจุดไหนเนี่ย จุดนั้นก็ยังมีความผันผวนอยู่แน่นอนหลีกหนีไม่ได้นะครับ แล้วในอนาคตก็ยังจะเป็นอย่างนั้นต่อไปนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือเขาแตะ กลุ่มใหญ่ๆไปแล้ว หรือกลุ่มที่เรามักจะชอบไปลงทุนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับหุ้นอย่างเช่นเหมยถวนอาลีบาบาเทนเซ็นเนี่ย ก็ได้รับการเรียกว่าตรวจสอบได้รับการเข้าไป ดูแล้วว่ามีการทำผิดอะไรหรือเปล่านะครับหุ้นอย่างเช่นอาลีบาบาหรือเหมยถวนเนี่ยก็มียอดค่าปรับออกมาแล้ว ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โอเคกลุ่มที่โดนไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นแล้ว ความไม่แน่นอนมีน้อยลงนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการที่ว่าเขาจะทำอย่างไรให้ตัวเขาเองเนี่ย comply หรือปฏิบัติตามกฎหมายได้นะครับ อย่างไรก็ตามผมเองก็ยังมองว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับอนาคตเนี่ยผมมองว่ากลุ่ม healthcare ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าจะ โดนเรื่อง regulation อย่างต่อเนื่องเนื่องจากจีนมีนโยบายที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึง อุตสาหกรรม healthcare หรือการเข้าถึงการรักษาโรคเนี่ยได้อย่างทั่วถึงนะครับแน่นอน healthcare ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีแนวโน้มที่จะโดนกดในเรื่องของค่าบริการการรักษา หรือค่ายานะครับต่างๆนานาซึ่งก็คิดว่า regulation ยังคงอยู่แต่กลุ่มที่โดนแล้วก็น่าจะ ดีขึ้นแล้วก็มีความผันผวนน้อยลงนะครับในส่วนที่2ที่มีกล่าวถึงก็คือเกี่ยวเรื่อง Evergrande นะครับ Evergrande จริงแล้วเป็น บริษัทอสังหาที่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วจริงๆแล้วเขาเป็นบริษัทที่มี ปริมาณหนี้ค่อนข้างสูงนะครับสูงมานานแล้วด้วย นะครับแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งรัฐบาลก็มา ไทยมาเรียกว่าอะไรมามีมาตรการในการ ควบคุมภาคอสังหานะครับก็เลยทำให้ Evergrande เนี่ยที่เป็นบริษัทที่มีปริมาณหนี้ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็รับ เรียกว่ามาตรการต่างๆเหล่านั้นไม่ได้นะครับเป็นเหตุให้ปัจจุบันเนี่ยก็ขาดความสามารถในการชำระหนี้ไปก็มียอดหนี้ปริมาณหนึ่งแล้วนะครับที่เขาปล่อยให้ผ่าน deadline หรือไม่ได้ชำระหนี้ตรงตามเวลานะครับอย่างไรก็ตาม เมื่อเหตุเกิดเหตุการณ์นะครับรัฐบาลก็แน่นอนก็เข้ามาควบคุมตามคาดนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของรัฐบาลจีนคือต้องการไม่ให้เกิดความเสี่ยงเชิงระบบนะครับแน่นอนเขาไม่อยากให้ ถ้าเกิดมีความเสี่ยงเชิงระบบในเชิงของระบบเศรษฐกิจนะสังคมก็จะเริ่มมีความไม่แน่นอนนะครับพอสังคมไม่แน่นอนก็เป็นสิ่งที่ขัดต่อปรัชญาในการบริหารประเทศของรัฐบาลจีนที่ต้องการเห็นสังคมสงบสุขนะครับ เขาเองก็ได้เข้ามานะครับเข้ามาทำอย่างไรได้บ้างแน่นอนเขาเองก็มีข่าวว่าเขาจะให้พวก รัฐวิสาหกิจนะครับเข้ามาซื้อสินทรัพย์ของ Evergrande นะครับเพื่อที่ Evergrande จะเอาเงินไปชำระหนี้นะครับนอกจากนี้เองก็มีการ สั่งให้แบงค์นะครับยังต้อง funding ยังต้องให้เงินต่อ โครงการที่ Evergrande ยังต้องก่อสร้างอยู่นะครับเพื่อที่จะทำให้เรียกว่า operation หรือการบริหารจัดการที่เป็นระดับไมโครหรือระดับย่อยเนี่ยยังสามารถเดินต่อไปได้ไม่เกิดช็อคนะครับ นอกจากเรื่องของตัว Evergrande เองที่รัฐบาลมาดูแลด้วย2มาตรการเมื่อกี้นะครับก็ยังมีอื่นๆอีกที่เขาเข้ามาดูนะครับเขากลัวว่า อุตสาหกรรมอสังหาทั้งระบบเนี่ยจะเกิดการล้มนะครับด้วยการที่เขาก็ขอให้แบงก์เนี่ยยังต้องปล่อยสินเชื่อหรือต่ออายุสินเชื่อสำหรับdeveloper ที่แม้จะไม่ผ่านมาตรการ Three Red Line หรือมาตรการที่เข้ามาเรียกว่ารัดเข็มขัดตรงนี้นะครับนอกจากนี้เองก็ยังให้แบงก์เนี่ยขอให้แบงก์เนี่ยภายใน
อืม
quarter 4เนี่ยช่วยออกตัวเขาเรียกว่า mortgage หรือเมื่อมีคนมาซื้อบ้านช่วยเรียกว่าปล่อยสินเชื่อให้คนซื้อบ้านมากขึ้นหน่อยตัวเองก็เรียกว่าช่วยให้ sentiment หรือความตึงเครียดเนี่ยผ่อนคลายลงสำหรับอสังหาโดยรวมนะครับโดยรวมแล้วเราเองก็ยังมองว่า เอเวอร์แกรนด์ก็ยังอยู่ใน path ที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างต่อไปนะครับแต่
อืม
ทางรัฐบาลเองก็มุ่งเน้นว่าภายในประเทศเนี่ยจะได้รับการเรียกว่าปกป้องอย่างดีนะครับไม่ให้ประเทศเนี่ยมีการล้มระเนระนาดให้ได้นะครับเนื่องจาก แน่นอนเขา concern เกี่ยวกับเรื่อง ระบอบการปกครองเขานะครับทำให้จุดที่เสี่ยงอาจจะไปอยู่ที่นักลงทุนต่างประเทศหรือนักลงทุน offshore นะครับที่มาลงทุนในหุ้นกู้เอเวอร์แกรนด์เนี่ยตัวนี้เองอาจจะได้รับ
อืม
haircut ที่เยอะกว่าปริมาณนักลงทุนที่เป็นนักลงทุน onshore นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่2ที่เรามองว่าโอเคมีความเสี่ยงจริงนะครับยังไม่จบแต่ก็มีหนทางที่รัฐบาลจะเดินต่อไปได้แล้วก็น่าจะควบคุมต่อไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
ตอนที่3เนี่ยเป็นปัจจัยที่ เพิ่งเข้ามาเนาะสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ดีๆประเทศจีนแล้วประเทศในฝั่งยุโรปก็ไม่มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอครับเมื่อสุดท้ายแล้วไม่มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอเกิดอะไรขึ้นเกิดการที่โรงงานอุตสาหกรรมในฝั่งจีนเองเดี๋ยวจะต้องหยุดโรงงานนะครับเมื่อหยุดโรงงานก็นำมาซึ่งต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นราคาสินค้าที่อาจจะสูงขึ้นในอนาคตนะครับรวมถึงมันเริ่มลามไปมากกว่าเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตแล้วมันเริ่มลามไปในชีวิตประชาชนแล้วนะครับจะเห็นข่าวว่าเริ่มมีบางเมืองที่สี่แยกไฟแดงเริ่มปิดนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ไม่สามารถหาตัว ไฟฟ้ามาใช้ได้นะครับซึ่งจุดนี้เองสาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากหลายๆปัจจัยรวมกันนะครับปัจจัยแรกก็คือการที่จีนเนี่ยพยายามจะลดใช้พลังงานถ่านหินที่ทุกวันนี้เขาใช้ผลิตอยู่ประมาณสัก 70-80% ของการผลิตพลังงานของทางประเทศซึ่งเยอะมากนะครับการที่เขาจะ go green หรือทำให้ประเทศตัวเองเนี่ยลด emission ไปemission ขออภัยลด emission ไปเยอะเนี่ยเขาต้องย้ายจากถ่านหินไปเป็นพลังงานสะอาดซึ่งปัจจุบันมัน 70-80% มันเยอะมากนะครับการที่เขาลดในช่วงนี้ที่ค่อนข้างจะเร็วจนเกินไปทำให้สุดท้ายแล้วนำมาซึ่งการ มีพลังงานไม่พอมีไฟฟ้าใช้ไม่พอเนี่ยทำให้เขาเนี่ยจำเป็นจะต้องพิจารณาที่จะกลับไปใช้พลังงานถ่านหินในระยะอันใกล้มากขึ้นนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องpolitical ระหว่างประเทศนะครับหรือการเมืองระหว่างประเทศที่ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเองก็อาจจะมีข้อพิพาทกับออสเตรเลียทำให้เขาไม่นำเข้าถ่านหินจากออสเตรเลียซึ่งมีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับสองปัจจัยนี้เองก็เลยทำให้จีนเนี่ยเกิด เรียกว่า power shortage เรียกว่าง่ายๆไม่มีพลังงานใช้นะครับอย่างไรก็ตามเขาเองก็ แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับเขาเองก็มีมาตรการอยู่ 2-3 มาตรการนะครับที่จะเข้ามาช่วยปัจจัยเหล่านี้ให้ดีขึ้นนะครับข้อแรกคือการเพิ่มค่าไฟฟ้านะครับจากเดิมที่เขาอาจจะมีตัวเรียกว่าค่าไฟฟ้ากลางแล้วก็จะมีตัวที่จะ มี room ที่จะทำให้การเซ็ตค่าไฟฟ้าเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้อยู่ใน range สัก 10% 5% บวกลบนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเองก็เพิ่มขึ้นไปนะครับเป็น ถึงระดับ 20% คือไฟฟ้าเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นมาจาก ราคาดัชนีเนี่ยถึง 20% ซึ่งการเพิ่มไฟฟ้าดีอย่างไรและช่วยแก้ไขปัญหาอย่างไรแน่นอนการเพิ่มค่าไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้ demand หรือการที่คนบริโภคไฟฟ้าแบบไม่จำเป็นก็ต้องพิจารณามากขึ้นลดการ บริโภคไฟฟ้าอย่างที่ไม่จำเป็นนะครับเพราะค่าไฟฟ้าแพงขึ้นในขณะเดียวกันผู้ผลิตเองก็มีแรงกระตุ้นที่จะผลิตมากขึ้นเพราะเขามีค่าไฟฟ้าที่ดีขึ้นนะครับที่สูงขึ้นนะครับตัวนี้เองก็จะทำให้ไอตัวความ เรียกว่าไม่สมดุลระหว่าง อุปสงค์และอุปทานเนี่ยกลับมาสมดุลกันมากขึ้นนะครับคือคนบริโภคก็มีแนวโน้มจะบริโภคน้อยลงคนผลิตก็อยากผลิตมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกมาตรการหนึ่งที่ผมอาจจะเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้คือเขาก็พิจารณาแล้วว่าเขาเองอาจจะต้องเพิ่ม การใช้พลังงานจากถ่านหินมากขึ้นในระยะเวลาใกล้นะครับเพื่อที่จะหลีกหนี ผลกระทบที่จะมีต่อประชาชนในวงกว้างนะครับแล้วก็สุดท้ายในระยะยาวแน่นอนเขาเองก็ มุ่งมั่นที่จะลงทุนในพลังงานสะอาดเพื่อที่จะทำให้การ เรียกว่า shift จากตัวเองจากการที่มีโคหรือถ่านหินอยู่ประมาณ 70-80% เนี่ยไปเป็นพลังงานสะอาดเนี่ยให้มัน smooth ขึ้นในอนาคตนะครับไม่จำเป็นต้องมัน ลดพลังงานถ่านหินโดยที่สุดท้ายนำมาซึ่งการที่มีพลังงานไม่พอนะครับ โดยปัจจัยที่3 ผมมองว่าก็เป็นค่อนข้างเป็นปัจจัยระยะสั้นแล้วผมมองว่าตลาดไม่ได้ให้น้ำหนักอีกแล้วนะครับเพราะว่าพอเขานำเข้าถ่านหินเนี่ยมันต้นทุนมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมมันไม่ได้อยู่ที่นักลงทุน
อืม
<laughs> นะครับ แม้มันจะออกเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่านักลงทุนก็เริ่มจะมองข้ามปัจจัยนี้ไปแล้วครับ
อืม
ก็เลยมองว่าภาพของจีนเนี่ย โดยรวมเมื่อกี้ที่ถาม3ปัจจัยเนี่ยก็ปัญหายังคงอยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างมีแนวทางครับ
อืม ฟังดูแล้วดูดีทีเดียวนะดูจีนเหมือนจะมีหนทางนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยอะไรที่พี่เอกมองว่าจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนหรือว่าตลาดหุ้นจีนในระยะข้างหน้าไหมคะเพราะจากความเสี่ยงที่ยังไงเนี่ยตอนนี้เหมือนก็ยังมีอยู่แล้วเศรษฐกิจจีนล่าสุดเนี่ยอย่างตัวเลข
ครับ
GDP ไตรมาส3ที่ออกมาเนี่ยก็ชะลอลงมากด้วยต่ำกว่าเป้าของรัฐบาลจีนอีกเนี่ยรัฐบาลจีนจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับแน่นอนครับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อกี้อย่างที่พูดเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะน่าผิดหวังมากนะครับ GDP ต่ำ5เนี่ยเรา ตั้งแต่
อืม
ที่ทำงานนี้ก็ถ้าเกิดไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนี้ก็แทบจะไม่เห็น GDP ต่ำ5มาเลยนะครับก็ค่อนข้างต่ำมากแล้วนอกจาก
ใช่
GDP ที่ต่ำแล้วตัวเลขที่เป็นตัวเลขรายล้อมที่ประกอบไปกับ GDP ก็ค่อนข้างออกมาค่อนข้างแย่นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
การลงทุนตัวเลขการลงทุนตัวเลขยอดค้าปลีกที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับเมื่อก่อนเราเคยเห็นยอดค้าปลีกจีนอยู่ประมาณ10บวกลบทุกวันนี้ต้อง ลุ้นกัน
double digit
ใช่ทุกวันนี้ต้องอยู่ประมาณสัก
<laughs>
4% 5% นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างต่ำมากโดยรวมนอกจากตัวเลขที่เป็นผลลัพธ์ ของเศรษฐกิจที่ออกมาต่ำแล้วเนี่ยตัวเลขที่เป็นตัวนำก็ต่ำเช่นกันตัวนำคืออะไรตัวนำคืออาทิเช่นตัวเลข การปล่อยสินเชื่อ นะครับ
อืม
เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจหรือ M1 M2 นะครับ credit loan อะไรต่างๆเนี่ยออกมาต่ำหมดเลยนะครับซึ่งจากมุมมองของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมและตลาดเองเนี่ยก็ให้มุมมองได้ค่อนข้างจะผิดหวังพอสมควรที่รัฐบาลจีนกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างช้านะครับปล่อยให้เศรษฐกิจ slow down ถึงขนาดนี้นะครับอย่างไรก็ตามเราเองก็ยังคาดหวังว่าภายในไตรมาส
อืม
4 นะครับไตรมาสที่เราอยู่นะครับ ช้าหรือเร็วจีนน่าจะมีการมีมาตรการกระตุ้นออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ RRR cut นะครับที่อาจจะใกล้ๆถึง จุดที่จะต้องคัดแล้วนะครับ ในตลาดเนี่ยก็มองว่า 50 basis point หรือประมาณ 0.5% ก็เป็นอะไรที่คาดหวังได้นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยปีที่แล้วเป็นปีที่จีนเนี่ยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างจะเยอะนะครับมีการกู้ค่อนข้างเยอะในระบบเศรษฐกิจนะครับปีนี้เองเนี่ยอาจจะถึงรอบที่โอเค tightening จนครบเกือบจะครบปีแล้วเพราะไตรมาส 4แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่จะเริ่มจะสามารถที่จะเข้าไปปล่อยสินเชื่อเพิ่มเติมได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับสองจุดนี้เองผมมองว่าให้จับตาดูให้ดีแล้วกันว่าปริมาณเงินในจีนเริ่มมีการปรับตัวขึ้นไหมนะครับยอดสินเชื่อในจีนเริ่มมีการปรับตัวขึ้นไหมนะครับสองตัวนี้เองเป็นสิ่งที่ตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้เองก็ประกอบกับ ดูเม็ดเงินจากประเทศเหมือนกันนะครับว่าเม็ดเงินต่างประเทศเนี่ยเริ่มเข้ามาลงทุนกลับมาลงทุนในหุ้นจีนหรือยังหลังจากที่จีนเนี่ยอยู่ในแดนที่เรียกว่า oversold ก็คือการขายอย่างรุนแรงมาพักใหญ่ๆนะครับถ้าเกิดเริ่มมีเม็ดเงินจากต่างประเทศนะครับเข้ามาก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับโดยรวมก็ประมาณ 3 สัญญาณแล้วกันถ้าให้ดูนะครับคือตัวเลขปริมาณเงินว่าจะกลับมาอัดฉีดเมื่อไหร่นะครับปริมาณสินเชื่อว่าจะกลับมาอัดฉีดเมื่อไหร่ แล้วก็ แน่นอนเมื่อ fundamental มันดีแล้วแต่ไม่มีคนซื้อก็หุ้นก็ไม่มีทางขึ้นนะครับก็ดูนักลงทุนขาใหญ่อย่างเช่นต่างประเทศถ้าเกิดมีการเข้ามาเมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีที่จะสามารถกลับเข้าหุ้นจีนได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจากความเสี่ยงต่างๆที่เล่ามาเนี่ยแล้วมันยังมีอยู่คิดว่าการลงทุนใน sector ไหนตอนนี้ที่ น่าสนใจหรือว่าเริ่มพี่เอ็กซ์มองว่าเริ่มเป็นโอกาสในการลงทุนละยกตัวอย่างจากกอง Evo China ก็ได้ค่ะที่พี่เอ็กซ์บริหารอยู่เนี่ยมีกลยุทธ์ในการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับเราเองก็ลงทุนอยู่สองเรียกว่า2ส่วนหลักๆแล้วกันนะครับส่วนแรกเนี่ยเรามองว่า sector ไหนที่โดนแล้ว sector นั้นก็จะน่าสนใจเพราะโดนแล้วมันนำมาซึ่งอะไรมันนำมาซึ่งที่ราคาปรับตัวลงแล้วนะครับถูกตรวจสอบไปแล้วตลาด
อืม
price in ความผันผวนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราจริงๆแล้ว ใน leg แรกที่ rebound ก่อนอันนี้เราเองก็มีการเก็บเพิ่มนะครับแต่ตลาดสุดท้ายจนแล้วจนรอดก็ลงมา test ตัวMSCI China ประมาณ80กลางๆ80 ปลายๆอีกรอบนะครับ เราเองก็มองอีกรอบเหมือนกันว่าอาจจะเพิ่ม China Internet เพิ่มเติมไปนะครับหุ้นอาทิเช่นเหมยถวนเตียนปิงเนี่ยก็สามารถ ยืนได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ตลาดผันผวนมากนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงที่ตลาดมีการ ประกาศข่าวว่าเหมยถวนเตียนปิงเนี่ยจะถูกปรับเท่าไหร่ปรากฏว่าเมื่อประกาศว่าถูกปรับเนี่ยหุ้นไม่ได้ลงนะครับประกาศวันศุกร์หลังตลาดปิดนะครับเปิดมาวันจันทร์หุ้นเหมยถวนนี่ก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะก็มันสะท้อนเห็นการ
อืม
price in ความผันผวนหรือความไม่แน่นอนต่อหุ้นเหมยถวนไปค่อนข้างเยอะนะครับเราเองก็เริ่มมีมุมมองที่ดีขึ้นต่อหุ้นกลุ่มอินเทอร์เน็ตหรือกลุ่มที่โดนไปแล้วโดนหนักๆไปแล้วนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแน่นอนเราเองก็ไปดูว่ารัฐบาลจีนต้องการอะไร จาก Enterprise จากภาคเอกชนสำหรับ5ปีข้างหน้านะครับทุกคนก็ทราบดีว่ารัฐบาลจีนมีมุมมองแน่นอนไม่ว่าจะเป็น common prosperity นะครับทำให้ทุกคนมีรายได้ที่ เรียกว่าเพิ่มขนาดของชนชั้นกลางแล้วกันนะครับลดความเหลื่อมล้ำนะครับรัฐบาลต้องการอะไรอีกรัฐบาลต้องการพลังงานสะอาด นะครับรัฐบาลต้องการ localization ในเรื่องของ semiconductor คือการที่ให้ชิปหรือ semiconductor เนี่ยกลับมาผลิตในประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนโอกาสการลงทุนมันก็จะอยู่ในแผน5ปีแผน ของจีนเหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนถ้ามองไปเรื่องของ common prosperity หุ้นที่ควรจะลงทุนหรือน่าลงทุนก็เกี่ยวกับเรื่องของ consumption ทั้งหลายนะครับที่อันจะได้ประโยชน์จากการที่ชนชั้นกลางปรับตัวขึ้นมานะครับ พลังงานสะอาดเรามองอะไรเรามองแน่นอนผู้ผลิตแผงโซลาร์พาเนลนะครับ EV นะครับซึ่ง EV นี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์จากทั้งธีมแรกด้วย common prosperity ด้วยเพราะคนชั้นกลางขึ้นมาก็ซื้อรถมากขึ้นนะฮะซื้ออะไรก็ซื้อ EV ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดนะครับและสุดท้ายเองที่เราสนใจอีกเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง semiconductor จีนนะครับที่จีนเองเนี่ยก็พยายามที่จะปรับตัวนะครับลดการพึ่งพาจากต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับซึ่งเราเองมองว่าโอกาสการลงทุนก็ยังมีค่อนข้างเยอะสำหรับจีนนะครับเพราะว่าจีนเองก็เป็นผู้ผลิต สินค้าต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวก gadget device ต่างๆส่งไปทั่วโลกนะครับการที่เขาผลิตเองแน่นอนมันก็นำมาซึ่งโอกาสการลงทุนที่ใหญ่สำหรับ หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ของจีนนะครับแต่หุ้นที่เราอยากจะหลีกเลี่ยงก็อย่างที่บอกนะครับหุ้นที่เป็นปริปักษ์ต่อ common prosperity หรือแผน5ปีของเขานะครับแน่นอนหุ้นไหนที่
อืม
ผลิตรถยนต์ที่เป็น combustion engine เยอะเราก็ไม่ลงทุนแน่นอนอยู่แล้วอันนี้เป็นปกตินะครับ healthcare ก็เป็นตัวที่เรากังวลตอนนี้นะครับเพราะเรามองว่า healthcare เนี่ย แม้จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง crackdown หรือเรื่องมาตรการมาบ้างแต่ก็ยังค่อนข้างน้อยนะครับเรามองว่า healthcare น่าเป็นจุดที่น่าจะโดนในเรื่องการควบคุมราคาเพื่อที่จะทำให้ประชาชนในวงกว้างเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับ ส่วนเรื่องของอีกอันนึงที่ได้ประโยชน์จาก common prosperity ผมอาจจะลืมเล่าคือเรื่องการศึกษาที่เป็น vocational school vocational school คืออะไรการศึกษาภาคอาชีพนะครับซึ่งจีนเขาเองก็มองว่าคน100คนเนี่ยไม่ควรเรียนมหาลัย100คนนะมันจะมีแรงงานประเภทเดียวกันตลอดไม่ได้ทั้งหมด100คนไม่ได้คุณก็ต้องมีแรงงานในเชิงวิชาชีพบ้างนะซึ่งเราเองก็จะเข้าไปลงทุนในกลุ่มนี้เช่นกันครับ
อืม อืม ก็คือสรุปแล้วหนึ่งเลยก็ดูว่าราคาหุ้นตัวไหนเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีน่าสนใจเราก็ยังลงทุนต่อไปนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูแผนระยะยาว5ปีของจีนด้วยว่าจีนมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนเราก็ลงทุนไปตามกลุ่มนั้นนะคะส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์นะคะที่พี่เอ็กซ์เนี่ยให้ความสนใจว่าจีนเนี่ยก็จะสร้างเซมิคอนดักเตอร์โรงงานภายในประเทศเพิ่มขึ้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจเข้าไปลงทุนเหมือนกันนะคะอีกอันนึงที่อยากรู้แล้วก็ขอถามแทนนักลงทุนหลายๆคนเลยค่ะหุ้นจีนเนี่ยพี่เอ็กซ์มองปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่ไหมแล้วแบบ
ครับ
bottom ไปหรือยังคะ
ครับแน่นอนสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับปัจจัยพื้นฐานหุ้นจีนวันนี้กับวันนี้เมื่อปีที่แล้วนี่ เปลี่ยน ปัจจัยพื้นฐานหุ้นจีนเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลนะครับเดิมที
ค่ะ
จีนเคยมีตลาดที่เป็นตลาดที่เสรีมากกว่านี้นะครับ มีการปล่อยให้บริษัท tech ต่างๆเนี่ยสามารถเรียกว่ามี business model ในรูปแบบใดก็ได้นะครับ ผ่านมา1ปีนะครับจีนมีมาตรการมากมายที่มาควบคุมบริษัทที่เป็นบริษัท ที่อาจจะบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับเพื่อที่จะป้องกันการผูกขาดแล้วก็ เอื้อประโยชน์ให้กับผู้บริโภคนะครับมันนำมาซึ่งอะไรมันนำมาซึ่งในระยะสั้นเนี่ยทำให้บริษัทเหล่านั้นมีโอกาสที่จะมีผลกำไรที่ลดลงอันนี้เป็นธรรมดานะครับถูกรัฐบาลเข้ามาควบคุมผลโอกาสที่จะได้กำไรสูงๆก็มีน้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามในระยะยาวผมมองว่าผลจาก มาตรการต่างๆจะย้อนกลับมาให้กับบริษัทเหล่านั้นเช่นกันเมื่อทุกคนมีโอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเทคโนโลยีทุกคนมีโอกาสที่จะมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะครับมี gap ในเชิงของ คนรวยคนจนน้อยลงมีชนชั้นกลางมากขึ้นสุดท้ายแล้วคนกลุ่มนั้นก็จะกลับมา บริโภคมาใช้จ่ายกับบริษัทใดๆก็ตาม เช่นกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะระยะกลางถึงระยะยาวหน่อยนะครับโดยรวม fundamental ระยะสั้นถ้าจะให้สรุปก็มีความผันผวนเป็นอะไรที่ต้องยอมรับนะครับ ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะในหลายๆ sector นะครับแต่ในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยผมมองเจตนาของรัฐบาลจีนเป็นไปอย่างที่ค่อนข้างจะเอื้อต่อประชาชนวงกว้างจริงนะครับเป็นเจตนาที่ดีที่จะพัฒนาประเทศไปในเชิงของไม่ใช่แค่ดูในเรื่องของขนาดของการเติบโตและแต่ดูในเรื่องของคุณภาพของการเติบโตนะครับผมเลยมองว่าจีนเนี่ยถ้ามี ระยะเวลาในการลงทุนมีโจทย์การลงทุนที่สามารถถือได้ยาวเนี่ยเป็นที่ที่เหมาะสมมากเนื่องจากตอนนี้ราคาก็มีการปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วก็ผลพลอยได้จากมาตรการต่างๆเนี่ยที่มันทุบราคาตอนเนี้ยมันไปออกดอกออกผลในระยะกลางถึงระยะยาวก็ถ้าถือได้ยาวก็น่าจะทำให้การลงทุนในจีนเป็นการลงทุนที่ดีครับ
ถ้างั้นยิมขอสรุปแบบนี้ได้ไหมคะว่าสั้นๆเนี่ยพี่เอกก็มองว่าหุ้นจีนเนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนจากมาตรการต่างๆที่จีนเข้ามาควบคุมอยู่ได้บ้างนะคะเพราะว่าทำให้ปัจจัยพื้นฐานของจีนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปในแง่ของกำไรของบริษัทต่างๆนะแต่ในระยะยาวเนี่ยพี่เอกก็เชื่อว่ายาวๆเนี่ยหุ้นจีนยังไงก็เรียกได้ว่าดูมีแนวโน้มของการเติบโตที่ดีแล้วก็เติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่รอได้หน่อยรอดอกผลได้หน่อยเป็นนักลงทุนระยะยาวหรือว่าอย่างเช่นคนที่กำลังมองหากองทุน IMF หุ้นจีนอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะลงทุนได้เลยเรียกแบบนั้นได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมมองว่าอย่าง IMF เนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นโจทย์ที่นักลงทุนหรือลูกค้าเนี่ยก็ต้องถือค่อนข้างยาวซึ่งผมมองว่าถ้าถือยาวได้เนี่ยลงทุนในจีนอาจจะเป็น
<laughs> ค่ะ
region
อืม
หนึ่งใน region ที่ดีที่สุดในโลกที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ
เนาะ ค่ะ ค่ะซึ่งกองทุน ของกองทุนจีนของเรานะคะก็เป็นกองทุนที่มีความยืดหยุ่นเนาะตัว Evo China นะคะก็ผู้จัดการกองทุนอย่างพี่เอ็กซ์เนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
ลงทุนได้ทั้งจีนฮ่องกงนะคะรวมไปถึงลงหุ้นรายตัวต่างๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทำให้พี่เอ็กซ์เนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
บริหารในเรื่องของความเสี่ยงขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในแนวโน้มการเติบโตของจีนได้เป็นอย่างดีนะคะ ยังไงวันนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะที่มาให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจการลงทุนใน หุ้นจีนนะคะตัว ASP Evo China หรือว่าเป็นตัว ASP Evo China IMF นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลต่างๆนะคะที่อยู่ตามช่องทางต่างๆของเราได้นะคะหรือว่าจะติดต่อเข้ามาสอบถามที่บลจ. Asset Plus โดยตรงก็ยินดีเช่นกันค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวสาร update เทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111